เอิมอันนี้คือเปิด ยู เอส ซี
อ่า
ยี่สิ
เปิดดิเปิดจริงเลย
เอาเปิดได้
ละลายลงไป
แล้วครับ
เอาสามเอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งเริ่ม
เออ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ใน Minecraft uhc Mini นะครับ
เหลือสี่
มินิยูสี่
มีอยู่สิบคนนะครับทีมน้ำเงินก็มีไอ้สิบสองไอ้เจเจนโกดทูสตาร์ทเกมตัว
มี
เย
แดงทีม้ ทีมนี่ แฟชั่น จีอาร์
เย
ไอ้รัน้ไอ้ฮาร์ดี้
รวมเหล่าคาสเตอร์
ไอ้มาโซใครก็ไม่รู้แล้วก็
ใครก็ไม่รู้
คนดังคนดังพันซับพันซับมารวมตัว
ใครก็ไม่รู้ อะไรวะเราไปดูปัน
ไม่ เกินร้อย
มารวมพอรวมเป็นพันครับ
เย้
มันต้องแบบเกินร้อย่เกินร้อยรวมตัว
เย
เอาเลยรวมเลย
อ่ะเดี๋ยวจะเปิดนะ
เลย
ทำเขาดาว
เย้
เออไม่ไม่ถือไม่ได้
เริ่มเลย
เออมันต้อง
เขาดาวเขาดาว
เขาดาวย้ายห้องทอง
เตรียมตัวย้ายห้องท้องครับ
เอ้ยย้ายนะสาม
ย้ายห้องท้อก่อน
เอาขนาดเอาก็เดี๋ยวกดก็คือตีกันเองได้เพราะกูนั่นไม่ได้แล้วก็มีขนาดห้าร้อยสิบสองบล็อกคูณห้าร้อยสิบสองบล็อก
สองหนึ่ง
ครับผม
เล็กพอ
อ๋อ
ห้าร้อยโอ้โหพระเจ้า
สี่ร้อยเก้าสิบหกบล็อกคูณสี่ร้อยเก้าสิบหกบล็อก
พระเจ้า
ย้ายท้องเลยอะย้ายยัง
ย้ายย้ายเลยย้ายเลยย้ายเลยไปไปไป
โอเคนะ
วัน
ย้ายไปเลยย้ายไปเลยทีมแดงไว้ย้ายหมดี
วันเหลือต ตึ้ง
ฮัลโหล
เกิดได้สวยงามมากค่ะ
เย่ เย่เย่เอาทำไมเขา
เกิดได้โคตรสวยงามค่ะตกอย่าตกนะทุกคน
สวัสดีจ้ะอุ้ยใครตี
อย่าตีอย่าตีกันเอง
อย่าตีกันเองตีกันเองได้นะเย่
ให้รันให้รันถึงเบอร์คนเดียว
ไปทำอะไรดี
ไอ้ปูผิดห้อง
กูพี่น้อง
อ่ะ
กูพี่น้อง
อ้าวจริงอ่ะ
เออห้องน้ำห้องสอง
ต้องการกำกำกำแป๊บ
เลิกไปเลยเร็วขุดไม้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 
อืมอืมไปแล้วภารกิจคืออะไรวะ
ขุดไม้ขุดไม้ทุกคนต่างขุดไม้กันไปก่อนขุดไม้ให้เยอะที่สุด
เนี่ย
พอตอนกลางคืนนะเอาเอาแบ่งคนคนหนึ่งอ่ะอ้าวอ้าวเลื่อนรถแล้วฮะครูพวกพี่เลื่อนรถแล้วฮะ
เดี๋ยวพูด
เกมเมอร์โกครูพี่เลื่อนรถ
เออเลื่อนรถไปรัว
อย่าตีกันเองนะอันนี้คือตีกันเองได้นะ
ๆโอเคครับรับทราบครับท่านหัวหน้าเออเออ
ตอนนี้ตัวฉันแบบเอ็กซ์คูป่าร้องไห้
เออเออหน้าข้างล่างมีน้ำครับ
หัวหน้าเรา
หัวหน้า
พลเมืองดีอ๋อ
ขุดทำไมเล่อ
หัวหน้าทีมครับ
เลยเลย
พลเมืองดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
เจ็ดมีนา
มันไม่มีหาหินเลยเหรอ
นี่ย้ายมาย้ายย้ายไปตรงโอ้กู เพราะว่าตรงนั้นมันสามารถหาแอปเปิล
ได้ข่าวว่า
อ๋อถูกแล้ว
ได้
อ๋อ
ได้ข่าวว่าตัว
เนี่ยน่าจะเข้า
สองทีมมัน spawn ใกล้กันเนี่ยไม่ไม่คิดว่าจะเดินออกเลยหน่อยอะ
นี่มานี่เรา นี่เรานี่เรา เออ
ตามหัวหน้าไปเร็ว
เออ
มีมีแอปเปิล
เดินเป็นแถวมาก
เดี๋ยวอาจจะเป็นข้อติดตาม
ควรจะเป็นระเบียบ
ทำไมเรา
ตอนแรกสุดอี
เดินไปปุ๊บโดน
ได้วะ
skeleton ยิง
เออ
ค่ะ
โคตรลำเลียง มาขุดไม้ต่อ
อ้าว
ไม่คือต้นโอ๊กอะมันดอกแอป
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียง spider ได้ยินเสียง spider ระวัง
ตอนเช้าไม่เป็นไรหรอก Time to mine อันน่า
ท่านท่านหัวหน้าเดี๋ยวผมหาหินให้ก็แล้วกัน
โอเคหมูปีนต้นไม้
หาเพชรเผื่อด้วยแล้วกัน
โอเค
อะฮะ ต้นไม้เกิดบนทราย
อ๋อ
What the fuck
อาจจะเป็นพลังอย่าง
ก็เป็นได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนนี่ก่อน
โอ้ย biome นี้แอปเปิลดอกกระจายแน่
ได้
ที่คุง
หวังว่านะ
ฮาร์ดี้คุงเอา
ดี
หา sugar cane
ฮาร์ดี้ ที่คุงได้หิน ท่านท่านหัวหน้าเอาหินไหมครับ
ตอนเช้า
เอามานี่มาเอา อยู่ตรงโต๊ะค้าป่ะ
เออหัวหน้าที่เคารพ
ท่านหัวหน้า เฮ้ยข้าหมู
เย่มาแล้ว
แอบ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ไปเรื่อย
สามารถรับชมได้ทุกวัย ครับ อ้าวท่านแมวไปเออ
เผาเองจิ
วันที่ไม่ได้ใครดีนะ
มาเดี๋ยวเอาไปผม thank you
เออ เออเอออยู่
หน้า
ขอบคุณครับ
ตา
ไปหาอาหารให้ก่อน
มีดิ่งกันเอ้ยสาม
น้องสาว
จะทำป้อมปราการ
สามค่ะ
นะ
รับเติมเลยมาก ตัว
บอกใครไม่รู้
ทีละอ่ะ
โอเค
หมู หมู
จ๋า ว่า
อะไรเลยครับนี่
คือหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าตรงไปอีกหน่อยจะมีภูเขาที่เป็นน้ำแข็งมีแร่อยู่เล็กน้อย
ตอน ไม่เป็นไรหรอกเราคุยรู้มือตัวเองไม่ได้
เอ็ก
เมืองมัว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอาหารให้ก่อน
จะได้เมืองมัว เมืองมัว
โอเค
กับเพาะกัดไม่ซื้อ
ถ้าไม่แพ้ด้วย
ใคร
ไม่ใช่เดินไปเดินมาแล้วลงมาก็
โอเคเอาหิน
จะรักษา ใช่ ฮัลโหลคอนเนอร์
เจ็บเจ็บเจ็บ จะหนีแล้ว คงไม่ได้ไปมั้ง
กูขับ หัวเราอะไรอยู่นะ
มี เจ้า
แต่หา
ใครจะเอาอาหาร อ้าว เดี๋ยวลงเหมืองดีกว่า
ไปรับสำรวจเลยอ่ะ โอ้ยพี่นาทีพี่ก่อน
ไปไหนกันหมดแล้ว
แอปเปิลไม่ drop เลย
อะไร เดี๋ยวเอา ให้นะ
อ๋อ ใจ
พยายามกำ
หา
ทำไม ยิ่งอยู่ใกล้ทะเลมันยิ่งได้เสียง spider
อันนี้คุณ
ตรงแถวนี้มีถ้ำแถวนี้มีถ้ำ
เอาหินไหมฮะ
เอาเอา
ของมั่วทำอาชีพนี้ เป็นมากที่ ไม่ไม่ครับ
เปิ้ล drop แล้วแอปเปิล drop แล้ว
เยี่ยมเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวไปขุดทอง
drop drop ลูกหนึ่ง
ขอบคุณ
เดี๋ยวเอาสองสองคนขุดไม้พอกลางคืนแล้วค่อยลง
เรื่องลงเหมือง หนักนัก มืดมาก
โอ้โหเอาเยอะจริง
ใคร ผมนะ
มาโซเอาหินป่ะ
ใครจะอยู่บอกผม
ป้าเองก็กลุ้มใจนะเรื่องไอ้สุนัขจรจัดเนี่ย ป้าวุ้นเส้นรู้ได้ยังไงคะหนุ่มเขาเล่าให้ป้าฟัง
ในช่วงระหว่างการขึ้นพูดถึงไม่มีใครพูดเลย
กำลังไปขุดทองเอ้ยขุดเหมือง
ของไม่ได้
เราอยู่แปดสิบกับสองร้อยบอกศูนย์ศูนย์ พี่พี่พี่หลอกเขาไหมบอกว่าอยู่ศูนย์ศูนย์
จุดจุดจุด
เอาเปล่า บอกว่าอยู่ศูนย์ศูนย์
ไม่บอกจุด
รอรอรอเขาไปรอเขาไปไกลๆ เราอยู่ไกลเขาอยู่
เอ้ยเจอฐานแล้ว
อยู่ไกล บางทีก็ปลอดภัย
เจอเลวิน
ได้ได้ก็ดี
ฮัลโหลเจอเลวิน
อ้าว
ตกไปตายปั๊บ
ฮัลโหล
ลงไปทางภาคมอง
จ้องหน้า หน้า creeper อยู่
บึ้ม
เอา HardyK สวัสดีฮะ
เขาจะมีทอชไหม
นะเสียงธนูจากไหนฮะ
เอ๊ะ
ระวังกันด้วย
ฮาร์ดี้คุง
เขาจะรู้
สิ
HardyK อะฮะ
ชีวิต เจอเลวิน
ไม่ไวไม่ไว
เราไม่ได้เป็นความชี
HardyK เรายังไม่เจอเหล็กกันเลย
ชีวิตได้ตั้งนาน
เฮ้ยเราขึ้น ขึ้นไปยังไงเดี๋ยวผมวางบล็อกให้ โอเคขึ้นแบบนี้ได้หรอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเคไป ขึ้นไปทำ <coughs> สามัคคีคือพลังกะละมังคือโค
โอเค
ยังไม่มีใครตบมุกให้เลยเลย
กำลังเครียด
เนี่ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยทุกคนย้ายของลง
โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยครับท่านหัวหน้า
ทำไมต้องย้ายด้วยครับ border
ถึง
ในในบอร์เดอร์
ใน border
ถึง พระอาทิตย์
มีบล็อกก็มี
มันจะตกแล้ว พระอาทิตย์มันจะตกแล้วค่ะ คุณแชร์อะไรนะ
โอเคเดี๋ยวช่วย
นี่ไม่แอปเปิล drop ลูกเดียวขอบคุณ อุตส่าห์ drop ตั้งลูกหนึ่งเนี่ยลูกหนึ่งต่อวัน
ขุดขุดขุดกล่องไหมโอเคเดี๋ยวช่วย
จุดจุดจุด
แป้งมามาชุดหนึ่งอ่ะพอป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นจุด เจ็ด ปุด ปุดลง
ผมเอากล่องเอา
เริ่ม
อันนี้
ไปคุณได้
จะขุดอะไรเลยขุดทองเลย
ปาลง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  ตามมา
นี่ตรงนี้มันเลวีนะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
อย่าอย่าลงเววีขุดแบบไม่นิ่งดีที่สุด มีสิทธิ์เจอเพชรเยอะสุด
ก็ ก็นั่นแหละ เตือนใจ
เออพี่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าสร้างฐานอยู่สูงมากปิดไฟเขียน name tag ได้
นะ
ยอดมากตอนนี้ไทคอน
ไม่ต้อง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 ขุดทางอื่น ขุดแบบไมนิ่งดีกว่า
รู้สึกว่า creeper มันจะเปล่งประกายตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมขึ้นไปขึ้นมาแล้วตกวะ
พี่พี่พี่พอจะมีความกล้าปะ
กล้าเลยเลย
ก็เลยไปตบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แอนตาฮาร์ดคอนะ
อย่าลืมนะ
เจ็ดยังไม่เพิ่ม
ทำเหมือนตอนนั้นที่
ถ้าเจอถ้าถ้าเจอกระต่ายนักฆ่ากัน
มันมีสิทธิ์เจอน้อยนะ
เออพี่เรายังไม่เจออ้อยกันเลยใช่ไหมมันคงโตเอ็นชาร์จไม่ได้
ชุ่มเลย
ใช่
นั่นสิ
เมื่อกี้ทำเป็นอะไรวะ
มันต้อง นี่คือต้องเจอ
ทำไมทำให้มันเหมือนที่ทำนา
เจอเพชรที่ได้ก่อน
เห็นเปลี่ยนลง
ทำนาแบบเมื่อกี้เนี่ยทำใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะคือ ทุกคนอยู่ไหนอะ
กา
ตอนนี้ทุกคนอยู่ใต้ดินปะ
อยู่ใต้ดินหมดแล้วข้างบนอย่าเพิ่งขึ้นไปดู
โอเค
จะดูไหมเช้าเนี่ย
ก็ เรา
ส่งคนส่งคนไปคนหนึ่ง
ส่งหน่วยกล้าตาย โอเคทุกคนขุดไปทางนี้นะ
เฮ้ย
เหล็ก
ขุดไปขุดมาเจอขุดเหล็ก
เออ
ที่นี่งงทำไมขุดนาน
ที่เสียงไม่ละ
อ้าวโฟเอสเกมเมอร์เพิ่งออนนะผม
อ่า
ดีแล้ว
โอเค จี จี เลยครับ
จีจีนะเขาเพิ่งเขาเล่นกันแล้วเขาเพิ่ง
เรา
ไม่ต้องเอาไม้เปลือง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 
ครับ
เออไม้ผมมีสักแผ่นหนึ่ง
ช่างเถอะเก็บไว้ก่อน ยังไงมันต้องใช้
มา นี่ไง
เปิดเอ็กเรย์แป๊บ
อาจจะ
อย่าโกงสิกะ
มันไม่มีเวอร์ชัน
เอ้ยกด
แปดจุดสามไม่มีอะไร ทำเองทำเอง
ไอ้เลวี
มันไม่มีก็ทำเอง
เอ้ยเจอเล
เออพี่พี่พี่
ใครใครไปเลวีนะเอาอาหารก่อน
มีวิธีทำอยู่นะ ลองเอา texture pack ของกระจกอะมาใส่บล็อกอื่นที่ไม่ใช่บล็อกเพชรพวกแร่นั่นแหละทำได้นะเอ็กเรย์ เอ็กเรย์แบบทันสมัย
เอ็กเรย์เท็กซ์แพ็ค
ตอนนี้ วาย สิบเอ็ดแล้วเนี่ย
โอ้ creeper
เชียร์จีพีอย่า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 
creeper กัน
ไปเสี่ยง
กัน
บึ้มที่ตายนะ
ตาย
เขามีคนแบบบึ้มแบบไอ้นี่
อ๋อบางครั้งก็ตายบางครั้งก็ไม่ตาย
จริงจริงจริงโหมด hard โหมด hard มันโหมด hard นะตอนนั้น
คือทุกคนเจอแร่อะไรกันบ้างคะ
เออพี่มันมีความเสี่ยงที่อยากไปมากเลยตรง creeper มีเหล็ก
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องมาเจอเหล็กเยอะอย่า
ที่เรามีเหล็กอยู่ ทุกคนได้เหล็กกันกี่อัน
รู้สึกจะเจอดันเจียน
มีสิบเหรอเรามีสิบสี่
ตรงเลยมีทางลงมันมีน้ำ
น้ำได้เลย
น้ำน้ำไหล
แนะนำแบงค์ไมดิ้งดีที่สุด มีสิทธิ์เจอเคสมากกว่ายังห้าม ทำให้เรามีคนแรกอยู่ หลักการมา
โอ้
ครับ
โอ้ยไม่ช็อต ไม่ช็อตเลย
อย่าเผลอกินแอปเปิ้ลนะเจ๊
มีลูกเดียว
นั่นแหละอย่ากินเรามีอาหารอย่างอื่น
อืม
ถามคนที่โดนเคย
ทำท็อต
คนที่แบบกินแอปเปิ้ลแล้วเขาโดนด่า
ฆ่าเลย ในข่าวโดนฆ่า
ฆ่าคนที่
เจอเหล็ก
ไอเอสอะฆ่าเลยนะ
เอสคุงเหรอ ทำไมรอบนี้เอสเขาไม่มา
แต่
คำถาม
เขาออกจากทีมแล้ว
จริงนะออกเร็วจัง
เขางอน เรื่องเตะออกจากกอง จุดๆๆกันเลยทีเดียวก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระ
เมื่อเมื่อกี้ผมก็เล่นกับ ยู เอส วี เขาอยู่แล้วเขาก็ตายเร็วมาก
ใครอะ โฟร์เอส
เอส
อืม
เขาเดินไปแล้วก็บอกว่าไฮแล้วก็โดนเขาตบตายมา
ไปดูคลิปเขา ลงจากที่สูงตาย
เออเสียงอะไรแตก
เนาะ
เสียงของเราเองเลย
อะไรไป
แต่จะขึ้นไปทำไม
เอ้ยตก
โตพาคุณอยู่กับ
อยู่มาตั้งนานไม่เจอเหล็กเลย
เออว่ะโตพาเขาขึ้นไปแตะนี่กับเรา
หาเพชรหาเพชร ทุกคนมี
ยังครับ
ยังเลย หาอยู่
ได้ผม ผมผม
เอาประหยัดเหล็กนะเอาคนคนหนึ่งอ่ะมีเหล็กอ่ะไปคนเดียวดีกว่าประหยัดเหล็ก
เยี่ยมท่านท่านหัวหน้าผู้มีความรู้
ผู้นำ
<laughs>
มาเป็นหัวหน้าทีมแทนไอ้ม่อนดีกว่าไหม
ใช่
อืม เออ
เอ้ย เอ้ยเราเจอทาง
ของเราเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันอ้าวเหล็กอีกแล้ว
เดี๋ยวคือถามมันนึงคือบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน เราไม่ใช่คุณครู
นี่แจกกันเลย
ผมไม่ได้แค้นนะ
ผมแค้นนะ
อ่ะเย้
แล้ว
เฮ้ยเจอลาพิษแล้ว
เย้ขุดขุดหิน ก็ได้
เฮ้ย
เจอ redstone เอาไปทำกับดักไหม
ไม่ไม่ redstone ปั๊มเวล
เออ
ต้องหา
ปั๊มเวลเลย
redstone มันไร้ค่าก็ต้องปั๊มเวล
เป็ด
มันไร้ค่าจริงๆเลยเฮ้ยแต่
เป็นไร
redstone ทำกับดักได้นะเผลอๆอาจจะได้เมืองเลย
มีคนต้องเอาตัวดักพี่คนดักพี่โค้ดล่วงก่อนบ้านเลยเห็นไหม อาจจะ
แล้วแต่กันเลยแต่ที่แน่ redstone ปั๊มเวล
ผ่านอะไรเงี้ย
redstone มันอยู่ใต้ เอาสกินสกินมัน
เฮ้ย เพชรอยู่ไหนวะ
กับพี่ไฟยังขุดหมอกขุดหมอกใต้ดินได้
คิดว่าเจอเพชร
เออ
ใครรู้จักแบบคุณแบบดูวี่คุณไหมเนี่ย
ดูฝั่งนู้นเลือดแล้วลุงเลือดลดแล้ว
น่าเนอะเนอะ ลงเลื่อนรถเงี้ยแหละเลื่อนรถแม่ง
เจอโคก้อนแรก
ต้องถามเลย ลุงเป็นไงบ้างกันนะ ถามสารทุกข์สุข
กลุ่มทีมเราพยายามอย่าเลื่อนรถนะ เลื่อนรถไม่เป็นไรแต่ต้องหาทองเอง ตอนเล่นไม่ใช่
เหล็กเต็มเลยตอนนี้ก็ผม
เล่น
ปลดล็อกอะไร
ปลดล็อก
มีอควายฮาร์ดแวร์
เพื่ออะไรเลย
อุ้ย
อะไรหรอ
This is a lava
เอา ลาวา
แล้ว
มีถังไหมอ่ะ
นี่ทุกคนทุกคนมาจากลาวากันก่อนเลย
เดี๋ยวรอคุณเอ้ย
อ่ะ
นี่คุณจะไปพิมพ์บอกฝั่งนู้นทำไม มอง
ทับ W ก็ได้ W ทับอ่ะ
กดกดกดหนึ่ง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 อ่ะถ้าเจออะไรหนึ่ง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 ไว้ก่อน
เอ้ยลาวา
เราเจอเหมือนกันใช่ไหม
อยู่ใต้
รถลอกรถ
โอ้โอ้โอ้หลุมเดียวกัน
อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง
อะไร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  ตกใจ โอ้ย เฮ้ย
ทั้งเมือง
ระวังนะ อย่าอย่าเข้าเหมืองไม่ต้องเข้า
ไปคุมซอมบี้
เดี๋ยวผมจะกลับเรื่องของทองผมถนัดเอ้ยไม่ใช่
กูบอกตัวตนแท้จริง
ไม่ใช่ เราว่ามีหลัก เบสอะทุกคน
เฮ้ยเจอเพชรแล้ว
เย้
มันอยู่มันอยู่ตรงลาวาตรงนู้น
แต่ลาวา
มีกี่เม็ดอะโอ้โหอยู่ติดลาวาด้วย สี่เม็ดเห็นสี่เม็ดละ
ตรงไหนอ่ะ
เห็นกี่เม็ดละ
เป็นตรงไหนอ่ะ
เนี่ย โอเคผมมาผมอุดเรา
สี่เม็ด เจอสี่เม็ดละแต่ยังไม่ได้ขุดดูด้านใน
ทองอยู่บนหัวมั้ง
เค
เวลา
ใครก็ได้มีที่ขุด
เอา ทำดาบ
ใครมีที่ขุดเหล็กมั่งอ่ะ
สอง
ไม่ทำ
ทำดาบให้คนบูเก่ง
ทำ
สามสี่ห้าหก หกเม็ด
ทำโต๊ะ enchant ก่อนไหม
ๆเมสามคน
ทำโต๊ะ enchant
ตัวเองช้างมีหนังสือเหรอ
เดี๋ยวผมไปหา ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกเมตร เก็บ ทำที่ขุด
สามเหลือสาม
สามเหลือสามเหลือสามหาเพิ่มไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมก็หา ตอนนี้มีฐาน
Achievement คืออะไร ถึงไม่ขึ้นหรอ Hot Topic
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันมีตัวอะไรลงลาวา
เอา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 
ช่างมัน
ค้างคาวตกลงลาวานี่แหละ
Achievement กันรายกัน
เสียวจุก
เสร็จแล้วก็เอาอันนี้
เฮ้ยเออ
เสร็จแล้วก็โยนไป
ฮาร์ดี้คุงเลือดลงไปหนึ่งหัวใจแล้วอ่ะ
แล้วขุด
อ้าวฮาร์ดี้โดนลาวา
อ้าว อันนี้โดนอะไร
เจอเจอ
ตอนนี้เราเจอเหล็กกันประมาณสามสิบอันแล้วนะ
อุ้ยเรายัง พิษอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรก็ยังดีดีกว่าไม่เจอมีตัวเองชายแล้วไม่เจอลาพิษอะ
เจอหิน
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยคำตอบที่ดี
โอ้ ดู พวก แล้วเจอ ตัวที่สุดคือลาวากับ
ข้างบนวะ ตายเลยวะ
หิวตายได้ไหมอ่ะ
อยู่ตายได้
ชิบหายแล้วไม่ได้เอาอาหาร
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ตกเกือบโดนลับ
กดชิปกดชิปกดชิป
โอ้ยกับดักเยอะชิบ โอ้โห ตาตุ่มเลย เสด็จหัวหน้า
จุดจุดจุด
โอ้ย ไป ลุกเลยค่ะ ลุกเลยค่ะ
ทำไมฟินได้ยากจังวะ
นี่ไงฟินผม
เดี๋ยวขอทำรูปหนึ่ง ใครแม่นธนูบ้างในนี้
ไม่มีแล้ว
แอนนาเดเน็ตดีเลย
ถ้ามีใครเอา gravel มาเดี๋ยวขุดไปให้
ได้แปด
มันจะอัดลาวาอยู่ กลัวมากเลยเราอะ
ไม่กลัวอะไรมาก เอา wooden ไปใส่ในเชื้อเพลิงเนาะ ไอ้ wooden plank wooden อะไรต่างๆนานา
เออ อู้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  ทำไมลาวามันเยอะ
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้สินะ เดี๋ยวจริงครับ เอ้ยเจอทอง
เย่ เกียร์เกียร์
โอ้ยแปดอัน นับก่อน วะ
เอ๊ะ
โอ้โห แปดอะ
เย้
โอ้โหสิบ สิบสองครับ
เจ๋งเจ๋ง
ทำไมเขาเจอเพชร
เจอเพชรอ่ะค่ะ แบบไม่ต้องทำอาชีพเมนให้ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่กินไม่ขึ้น เดี๋ยวผมยังไม่ได้เอาเหล็กผมไปมีคนโยนให้
โอเค
เฮ้ยเจอเหมือง
ไม่ต้องเข้าเหมืองจ้า
ไม่เหมืองมัน
โอเคงั้นก็คอยคอยดูทางให้ดีๆแล้วกัน
นี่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 ไม่โอ้โห creeper กับส
วางแผนเลย
จุดจุดจุด
เอามาฟังเล่น
จุดจุดจุดมันใช่เวลาความเห็นไหม
โอ้โห ว่าผม
มีใครจะเอา redstone ไปทำกับดัก
ผมหิวข้าวเลยขึ้นแบบ
ขึ้นไปเลยครับ เจอเหล็กครับ
เจอเหล็กดีดีดีเดี๋ยว เดี๋ยว
ตก ลาวา
ดีดีกว่าตัวเองตกลาวานะ
เย่ทาง กำลังใจเราตลอดนะ
แต่มันก็จริงๆนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขึ้นเอา
เลเวลเท่าไหร่กัน
เก้า
เรา
ใครเวลเยอะสุดอ่ะคนในชาร์จก่อน
เวลเก้า
เท่าเท่ากันเลย
พอพอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่จะถาม
ทองกัน
จะพูดถึงเรื่อง enchant ทำไม ว่ายังไม่มี
อืม
เวลาหิวมันกินเต็มปุ๊บมันร้องเอือมีเลอด้วย
ทางขึ้นอยู่ไหนวะลืม เจอแล้ว
ผมแล้วผมเราลงมาผิดทาง
What
ทางมันมั่วมากอะไรจริง
พูดทะลุอ่ะ
ผิดทาง เจอทับทิม
ควรก็ไปไหน เออ
หนึ่งจุด
ขออาหารลงไป
พูดถึงอะ อืมแล้วก็ข้อระวังอีกอย่างหนึ่ง เวลา item ตกลาวา มีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ติดไฟนะ
เออ รอเฮ้ย
เพราะมีคนมีมีคนเคยติดเพราะ item ติดไฟแล้วก็ติดไข่ตัวเอง
ทำไมอันตราย
พอเล่น hardcore ด้วย ultra hardcore ด้วย
เออ งูก็ทีมเราเลือดลดสุดก็แค่ฮาร์ดี้ ทีมนู้นเขาลดไปสามสามคนครึ่งหัวใจแล้ว
เรื่องหัวใจเรื่องหัวใจ
ลาพิษนี่ เออ ทำไมฮาฮาร์ดี้คุงเขาเงียบอ่ะ HardyK ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่รู้สิ
ไปก็ได้ไป ไปหน่อย
ฮัลโหล
ตรงไหนที่ปิดปิดไว้ก็ไม่ต้องวิ่งไปก็ได้นะทางเราอะ
ผม
เจอถึงไม่ถึงปะ
ทำไมทีมนู้นเขาเงียบกันนะ เขาเงียบแบบว่าไม่ไม่ไม่ อะไรเลย พี่พี่โค้ชก็ตามมาแล้วนะ เล่น ยู เอส ซี อ่ะสามสิบกว่าคนอ่ะ
อ๋อใช่ ยู เอช ซี Thailand ปะ
ใช่ใช่ที่เล่น
โอ้โห มัน มันใช้
อาจจะใคร
คือมีอะไรจะบอกอ่ะคนที่เจอลาวากับเราตอนนี้ บนหัวมีเหล็ก
เสียง ฮาฮาที่ไปเหมืองกันไหม ฮาที่คุง
หน้าหน้า
ฮัลโหลมีอะไรเหรอ
มีคนมีคนเก็บเหล็กไว้กับตัว